ผม ผมเป็นนักพัฒนานะ จริงๆเป็นข้าราชการเก่า แล้วก็เป็น หมอบ้านนอก อยู่ที่พิษณุโลก ก็ ตอนหลังเนี่ยเข้ามา ทำงานที่ส่วนกลางที่กรุงเทพ มา <coughs> ช่วยราชการที่กระทรวงสาธารณสุข แล้วก็ ย้ายมาตอนที่เขา เอ่อเขามี เอ่อ เกิดวิกฤตเศรษฐกิจก่อนปี สี่สิบ นะครับ ผมก็ ถูก อาจารย์หมอประเวศวสี ท่านคงจะรู้จักดี ท่านเป็นคนเมืองกาญนะ อาจารย์หมอประเวศวสีก็ขอให้คุณหมอสงวนนิตยลำพงศ์เนี่ย ซึ่งคนนี้คือคนที่ต้นกำเนิดของ สามสิบบาทรักษาทุกโรคนะฮะ คุณหมอสงวน ว่าสงวน ไปเอาตัวพลเดชมาจากพิษณุโลก ให้มาช่วยทำงานในเชิง ยุทธศาสตร์ การพัฒนาชุมชนท้องถิ่น ในขอบเขตทั่วประเทศนะฮะ ปี สี่หนึ่ง ผมเลยต้องเข้ามาอยู่กรุงเทพ แต่ใช้วิธียืมตัว ผมยังสังกัดอยู่ที่ สำนักงานควบคุมโรคติดต่อเขตเก้าที่พิษณุโลก ยืมตัวมาช่วยงานที่กรุงเทพ แต่ว่าผมไม่ได้เข้ากระทรวงเลยอาจารย์ ผมไม่ได้เข้ากระทรวงเลย ไปทำงานอยู่ที่นั่งทำงานอยู่ที่มูลนิธิชุมชนท้องถิ่นพัฒนา มูลนิธิชุมชนท้องถิ่นพัฒนาเนี่ยก็ <coughs> เป็นมูลนิธิที่ ท่านอาจารย์ผู้ใหญ่สี่ท่านนะฮะ ได้ก่อตั้งขึ้น ท่านที่หนึ่งก็คือท่านอาจารย์ ละพีสาคริก ท่านเสียแล้วนะฮะ เสียด้วยอายุประมาณร้อยหนึ่ง <laughs> ท่านอาจารย์ละพีสาคริกก็ถือว่าเป็น ปูชนียบุคคลของ กระทรวงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ครับ ท่านที่สองเนี่ยก็คือท่านอาจารย์เสน่ห์จามริก อันนี้ก็จากธรรมศาสตร์ก็ถือว่าเป็นปูชนียบุคคลของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยหลัก ของประเทศในในสมัยนั้นนะฮะ ท่านที่สามก็คือท่านอาจารย์หมออาลีวรยะเสวี ท่านเป็นผู้ ก่อตั้งผู้ให้กำเนิด โรงพยาบาล รามาธิบดี เป็นคณบดี คณะแพทยศาสตร์รามาธิบดีคนแรก เป็นปูชนียบุคคลของ ของ หมอรามานะครับ ส่วนท่านที่สี่ก็คือท่านอาจารย์หมอประเวศวสีนะฮะ ซึ่งท่านก็อยู่ทางโรงพยาบาลศิริราชนะครับ ศิริราชก็เรียกว่าเป็นปูชนียบุคคล เป็นปูชอาจารย์ปูชนียอาจารย์ของทางแพทย์ศิริราช ผมจบแพทย์ที่ศิริราช นะผมจบแพทย์ที่ศิริราชครับ แล้วก็ ทั้งสี่ท่านเนี่ย ในตอนนั้นเนี่ย เข้าใจว่าจะประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ประมาณ ยี่สิบห้า นะฮะ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เนี่ย ผู้ใหญ่ทั้งสี่ท่านเนี่ย ได้ก่อตั้งมูลนิธิ ชื่อว่าชุมชนท้องถิ่นพัฒนานะครับ แล้วก็ ตอนนั้นสื่อมวลชนเนี่ยจะเรียกผู้ใหญ่ทั้งสี่ท่านเนี่ย ติดปากกันเลย แล้วเรียกมาจนถึงเดี๋ยวนี้นะ เขาเรียกว่าราษฎรอาวุโส คำว่าราษฎรอาวุโสเกิดขึ้นตอนนั้นนะจ๊ะ ตอนนั้นแหละ <laughs> แล้วก็หมายถึงสี่ท่านนี่แหละ <laughs> ตอนนี้ทั้งสี่ท่านเนี่ย เสียไปแล้วนะฮะ ด้วยวัย เก้าสิบ ถึง หนึ่งร้อย อายุยืนทุกคน เหลือสุดท้ายท่านเดียว คือท่านอาจารย์หมอประเวศวสี อาจารย์หมอประเวศวสีปีนี้เนี่ย แปดสิบห้า เอ้ย เก้าสิบห้า ฮะ เก้าสิบห้า เก้าสิบห้า ฮะ เนี่ยคือท่านอาจารย์ผมนั่นแหละครับ แล้วก็ ในสี่คนนี้เนี่ย รางวัลแม็กไซไซเนี่ยสองคนนะ คืออาจารย์หมอประเวศวสี ได้แม็กไซไซในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ อีกท่านหนึ่งเนี่ยก็ท่านอาจารย์หมออาลีวรยะเสวี แม็กไซไซเนี่ยก่อนหน้าท่านประมาณสักปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับ เนี่ยสองท่านนะครับ นอกนั้นก็แต่ละท่านก็อย่างอาจารย์ระพีสาคริกเนี่ย ไม่ต้องได้รางวัลอะไรหรอก ท่านเกินรางวัลไปหมดแล้ว <laughs> ท่านอาจารย์เสน่ห์จามริกก็เหมือนกันนะครับ ก็อันนี้ก็เล่าให้ฟัง ผมก็เลยต้องมาดูแลไอ้มูลนิธิเนี่ยให้กับอาจารย์ เลยทำงาน พัฒนามาตั้งแต่บัดนั้น ยังเป็นราชการอยู่นะอาจารย์ ยังเป็นราชการอยู่ ผมยังไม่ได้ลาออกจากราชการเลย จนกระทั่งต้องมาลาออกจากราชการ จริงๆเนี่ย ก็ตอนที่ ได้รับโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นเป็นรัฐมนตรีกระทรวงพม.ในปี สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ห้าสิบ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ครับ ตอนนั้นก็อายุก็คือ ห้าสิบสอง ห้าสิบเอ็ด ขึ้น ห้าสิบสอง ตอนนั้นก็ ประมาณนั้นนะครับ <coughs> ก็ จากนั้นเลยต้องออกจากราชการ แล้วก็ออกแล้วออกเลย เมื่อกี้ผมคุยกับท่านอาจารย์ว่าอาจารย์เนี่ยอย่าเพิ่งออกนะ รอให้เกษียณอายุเลยแล้วก็ค่อยออกนะครับ จริงๆออกตอนนี้เนี่ยก็มีบำนาญได้ ผมเองตอนนั้นผมก็ตัดสินใจออกแล้วออกเลยก็เพราะว่ามีบำนาญแล้ว <laughs> ก็เลยจึงเป็นข้าราชการบำนาญของกระทรวงสาธารณสุขอยู่นี้ ได้รับเงินบำนาญอยู่ <laughs> เงินไม่กี่ตังค์นะครับ <coughs> ก็ อย่างน้อยก็ ให้รู้ที่มาที่ไปว่าผมมาอย่างนี้นะครับ ทีนี้มาพอลาออกพอเป็นนักการเมือง มันเปลี่ยนสถานะจากตัวนักพัฒนาทั่วไป เปลี่ยนสถานะจาก ข้าราชการกระทรวงสาธารณสุข มาเป็น นักการเมือง ก็ตรงที่ ถูกแต่งตั้งเป็นนายก เอ่อ เป็นรัฐมนตรีกระทรวงพมนะครับ ตรงนี้ก็ เลย จากนั้นเนี่ย คำว่า อาชีพของผมเนี่ยมันถูก ประทับตาไปเลยว่าเป็นอาชีพนักการเมือง เวลาภรรยาผมลูกผมจะไปเปิดบัญชีธนาคารอะไรต่างๆ เขาก็จะบอกว่าเป็นครอบครัวของนักการเมือง อ้าว ตายแล้ว เผลอแป๊บเดียวเราเป็นนักการเมืองไปซะละ แต่มันเป็นนักการเมืองโดยอุบัติเหตุเนาะ เหมือนกับอุบัติเหตุในตอนนั้นที่เขามีการยึดอำนาจกันนะฮะ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ อันนี้ก็เป็นที่มาอย่างนั้น มาล่าสุดเนี่ยผมเป็น สวในรุ่นที่แล้วนะครับ ก็แต่งตั้งอีกแล้ว ผมได้รับแต่งตั้งเป็น สมาชิกวุฒิสภา ผมไป ทำงานในเรื่อง สองเรื่องใหญ่ๆ ก็คือสามเรื่องใหญ่ๆ เรื่องแรกก็คือเรื่องแก้ปัญหาความยากจน อยู่กรรมาธิการ แก้ปัญหาความยากจนนะครับ อีกอันหนึ่งเนี่ยอยู่คณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วม ของประชาชน โดยผมเนี่ยดูแลในเรื่องการมีส่วนร่วมของประชาชน อันที่สามเป็นเรื่องของการปฏิรูปประเทศนะฮะ และก็การขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติ สามเรื่องใหญ่ๆ อันที่สองเนี่ยที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยคือการพัฒนาการมาธิการพัฒนาการเมือง และก็การมีส่วนร่วมของประชาชน ทำให้พวกผมเนี่ยได้รู้จัก อาจารย์สุปนันท์นะครับ ได้รู้จักโอ รู้จักใครต่างๆ รวมทั้งเป้ด้วย ทั้งอาจารย์ อาจารย์กิติพันธ์ด้วยนะครับ อาจารย์ต้นนะครับ แล้วก็หลายๆคนอาจารย์เกียรติยศด้วยนะครับ อันนี้ก็เพราะอะไร เพราะว่าในกรรมาธิการชุดผมเนี่ย โดยผมเป็นประธานอนุกรรมาธิการ ด้านการมีส่วนร่วมของประชาชน ก็เลยขบคิดว่าการมีส่วนร่วมของประชาชนในการพัฒนาการเมืองนั้นเนี่ย เราจะทำอะไร นะฮะ ตั้งโจทย์ว่าเราจะทำอะไร และเราจะปฏิรูปประเทศเนี่ยในด้านการเมืองเนี่ยควรจะปฏิรูปอย่างไรนะครับ มันก็ต้องย้อนศึกษาย้อนกลับไปว่า เมื่อก่อนนั้นเนี่ยเราเคยมีคำว่าปฏิรูปการเมืองเนี่ยเกิดขึ้น มาก่อนแล้ว แล้วก็เรียกกันติดปากปฏิรูปการเมือง ปฏิรูปการเมือง ในตอนนั้นเนี่ยปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าพฤษภาธมิฬใช่ไหมฮะ พฤษภาธมิฬ ตอนที่จำลองกับสุจินดา ใช่ไหม ถูก พาตัวไปเข้าเฝ้าในหลวงพร้อมกัน <laughs> เพื่อให้หยุดนะฮะ ทะเลาะกันอย่างนี้เนี่ยก็ ไม่มีใครแพ้ใครชนะ แพ้ทั้งคู่ แล้วประเทศชาติก็แพ้ด้วย โอ้โห เนาะ คำพระราชดำรัสของท่านตรงนี้มัน มัน มันแรงมากเลยนะ นะ ว่าสู้ทำแบบนี้สู้กันไปสู้มาขัดแย้งอย่างนี้สุดท้ายประเทศแพ้ นะ ตรงนั้นก็เหตุการณ์ก็คลามดาวลงเนาะ จากนั้นมา ก็มี การแก้ปัญหาทางการเมืองยังไม่จบ ความขัดแย้งทางการเมืองยังไม่จบ แม้ จำลองกับสุจินดาเนี่ย คลายตัวลงไปแล้ว ก็นำไปสู่การเลือกตั้งใหม่ พอเลือกตั้งใหม่ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สามปีถัดจากนั้นนะครับ ก็มีอะไร มีวิกฤตประชาธิปไตยเกิดขึ้น ถึงขั้นไหน ถึงขั้นที่ ฉลาดวรฉัตร ฉลาดวรฉัตร ร้อยตำรวจตรีเนาะ ฉลาดวรฉัตรอดข้าวอยู่ที่ข้างสวน สวนสัตว์ดุสิตอะ ตรงข้ามกับสภาเนาะ อดนั่งอดข้าวอยู่ตรงนั้นน่ะ อดข้าว ผ่านไปแล้ววันสองวันสามวันสัปดาห์หนึ่ง สัปดาห์ที่สอง จะตายเอาอะ จะตายเอาอะ แรง จากการนั่งอดข้าวตรงนั้นเนี่ย มันทำให้สื่อมวลชน <laughs> พากัน วิพากษ์วิจารณ์ ทำ ทำข่าว ทำอะไรต่างๆ จนกระทั่งเกิดกระแส เกิดกระแสที่ ว่าบ้านเมืองเนี่ยจะปล่อยให้เป็นไปอย่างนี้ได้อย่างไรนะครับ สุดท้ายเนี่ย ประธานรัฐสภาตอนนั้นเนี่ยคือใครทราบไหมครับ อาจารย์มารุตบุญนาค จากพรรคประชาธิปัตย์ อาจารย์มารุตบุญนาคเนี่ยเป็นประธานรัฐสภา ต้องเรียกประชุมรัฐสภาด่วน เพื่อแก้ปัญหาฉลาดวรฉัตรอดข้าวประท้วงเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตย ก็ต้องประชุมเปิดประชุมสภาใหญ่นะครับ สุดท้ายถกกันไปถกกันมาสุดท้ายเนี่ย มีข้อยุติว่า อย่ากระนั้นเลยเราต้องแก้ปัญหาวิกฤตตรงนี้ โดยตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งเขาเรียกว่าคณะกรรมการพัฒนาประชาธิปไตย นะฮะ คณะหรือตัวย่อเขาเรียกว่าคอพอป คณะกรรมการพัฒนาประชาธิปไตย แล้วก็ไปเชิญอาจารย์ผมนั่นแหละ ประเวศวสี มาเป็นประธานคณะกรรมการชุดนี้ ท่านอาจารย์ประเวศท่านก็ รับเป็นประธาน แต่ ไม่ต้องตั้งกรรมการให้ท่านนะ ตั้งท่านเป็นประธานคณะกรรมการคนเดียว จากนั้นท่านเป็นคนเลือกกรรมการเองทั้งหมด นี่ อันนี้ชั้นเชิงของอาจารย์ผู้ใหญ่เลยนะ ตั้งกรรมการขึ้นมาเอง ท่านก็เลือกเอาอาจารย์ อมรจันทรสมบูรณ์ อดีตเลขา คณะกรรมการกฤษฎีกา บวรศักดิ์อุวรรณโณ นะฮะ แล้วก็ ใครต่อใครเยอะแยะเนี่ยนะฮะ ก็เข้ามาอาจารย์หมอวิจารณ์พานิชนั่นเป็นผู้อำนวยการสกวตอนนั้น ก็ คณะชุดนี้เนี่ย ก็ทำการศึกษานะฮะ ศึกษาเนี่ยโดยที่ทำความรู้ ทำความรู้ อันนี้จะย้อนกลับมาที่ ที่อาจารย์สุกนันท์ทำอะไรที่มีความสำเร็จคืบหน้าไปเนี่ย เพราะความรู้ ถ้าทำไปเนี่ยมีแต่อารมณ์ ไม่ทะลุทะลวง ไปได้นิดหนึ่งเนี่ยก็จะหยุดละ แต่ทำเนี่ยเริ่มด้วยความรู้ ความรู้ทางด้านกฎหมาย ความรู้ทางด้าน ขั้นตอนกระบวนการต่างๆ ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับตัวบุคคลหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไอ้นี่ความรู้ทั้งนั้นเลย แล้วจากความรู้ตรงนี้เนี่ย ทำเป็นเอกสาร เอาเอกสารเนี่ยหนังสือนำไปก่อน เพราะว่ากว่าจะทำเป็นเอกสารได้เนี่ยนะ มันต้องประมวลความรู้ต่างๆจนกระทั่งตกผลึกอะ ตกผลึกว่าเราจะจะเข้าตีแบบไหน <laughs> จะจะแก้ตรงประเด็นไหน ตรงนี้มันสำคัญนะ ใครไม่เขียนใครไม่ลองเขียนนะดูเนี่ยนะจะไม่รู้ แต่คนที่เขียนเนี่ยจะรู้ว่ากว่าจะตกผลึกเป็นอย่างนี้แล้วก็ร้อยเรียงขึ้นมาเนี่ยให้มีพลังเนี่ยเป็นเอกสารที่ทรงพลังเนี่ยไม่ง่ายต้องฝึกฝนนะครับทีนี้กลับไปที่ อาจารย์หมอประเวศ คณะกรรมการคปปเนี่ยเนาะก็ทำการศึกษา ศึกษาเนี่ยตั้งประเด็นเลยว่า ประเทศทั่วโลกนี้ในประเทศที่ปกครองโดยระบบประชาธิปไตยทั่วโลกเนี่ย เขาเคยมีวิกฤตเศรษฐวิกฤต ประชาธิปไตยแบบนี้ไหม แล้วเขาแก้ไง ญี่ปุ่นทำไง เยอรมันทำยังไงฝรั่งเศสทำอย่างไร สิงคโปร์ทำยังไงเกาหลีทำอย่างไรนะครับอเมริกาเขาทำอย่างไร เรียกว่าเอาความรู้เนี่ย จบสิ้นดินฟ้ามหาสมุทร ภาษาวิจัยเขาเรียกว่า review literature ประมวลความรู้หมดเลยที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ มา สุดท้ายเนี่ยเปรียบเทียบด้วยอะไรต่างสุดท้ายบอกว่าประเทศไทยเนี่ย แก้ปัญหาวิกฤตทางการเมืองคราวนั้นน่ะนะนี่นี่ปีสามแปดนะครับที่ผมพูดเนี่ยสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะ เฮ้ยสามสิบปีพอดีเลยเนี่ยจริงไหม ปีนี้หกแปดอ่ะสามสิบปี ตอนนั้นเนี่ยก็มีข้อเสนอว่า จะปฏิรูปจะแก้ปัญหาวิกฤตการเมืองไทยเนี่ยต้องปฏิรูป การเมือง ดังนั้นจากนี้ไอ้คำว่าปฏิรูปการเมืองเนี่ยเริ่มนับหนึ่งจากวันนั้นน่ะ และวันนี้มันถึงอย่างเงี้ย คำถามของคณะผม ก็คือว่าอ้าว ก็สามสิบปีก่อนเนี่ยเขาปฏิรูปการเมืองไปแล้วอะ แล้วจากวันนั้นมาเป็นวันนี้เป็นยังไง แล้วถ้าเราจะทำการแก้ไขปัญหานี้ เราจะปฏิรูปการเมืองที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างไรนี่เป็นที่มานะ ในที่สุดเนี่ยคณะของเราเนี่ยก็มีข้อสรุปว่าที่ปฏิรูปการเมืองรอบที่หนึ่งนั้นเนี่ย ดี นะมีความก้าวหน้า ทำให้เราได้รัฐธรรมนูญฉบับประชาชน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะสี่สิบ ได้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ขึ้นมา แล้วก็ มีการรณรงค์ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม เรียกว่าเปลี่ยน รัฐธรรมนูญจากสายพันธุ์เดิม คือว่าด้วยการเลือกตั้งอย่างเดียว ประชาชนเลือกผู้แทนไปใช้อำนาจรัฐแทนตน ในสภาในรัฐบาล แต่ว่ารัฐธรรมนูญปี สี่สิบ เนี่ยเปลี่ยน เปลี่ยนเป็น การเมืองแบบมีส่วนร่วม ประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วม เขาเรียกว่า participatory democracy ไม่ใช่ประชาธิปไตยแบบ representative คือตัวแทนอย่างเดียว ต้องมีสองอันนี้เข้ามาประกอบกัน อันนี้ก็เลยเริ่มเป็นตัวตั้งต้นของรัฐธรรมนูญ สี่สิบ จนกระทั่งต่อมามีการแก้เป็นฉีกรัฐธรรมนูญเปลี่ยนเป็นรัฐธรรมนูญ ห้าสิบ ก็ยังคง concept เดิมแนวคิดเดิม เป็น หกสิบ ก็ยังเป็นอันเดิม เพราะฉะนั้น สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เนี่ย ผมเรียกว่าเป็นรัฐธรรมนูญสายพันธุ์ใหม่ ไม่ใช่สายพันธุ์เดิม คนละสายพันธุ์เลยนะครับ แล้วก็สมัยก่อนนั้นเนี่ย ก่อนรัฐธรรมนูญ สี่สิบ เนี่ย ไม่มีหรอก ปปช องค์กรอิสระไม่มี ไม่มี เพิ่งมาเกิดขึ้นในรัฐธรรมนูญ สี่สิบ นะ ตั้งปปช ขึ้นมา เพื่อหวังว่าจะแก้จะป้องกัน ปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชัน ตั้งกกต.ขึ้นมา หวังว่ากกต.เนี่ยจะเป็นกลไกที่ทำให้การเลือกตั้งเนี่ยบริสุทธิ์ยุติธรรม แล้วมันเป็นไหม แล้วมันเป็นไหมแล้วเนี่ย ใช่ไหมฮะ ตั้งคณะกรรมการสิทธิ์ ตั้งสตง ตั้งอะไรเนี่ย ศาลรัฐธรรมนูญด้วย มาเนี่ยเกิดเกิดขึ้นจากไอ้สายพันธุ์นี้นะนะ มาเนี่ย ทีนี้ทำไมล่ะ มันออกแบบก็ดี ศึกษามาจากทั่วโลก แต่พอเอามาใช้จริงในเมืองไทยเนี่ย มาตายที่เมืองไทยหมด ไอ้ของดีๆทั้งหลายในโลกนี้มาตายบนเมืองไทยหมดนะ โดน <laughs> โดนสายพันธุ์ไทยนี่ยำหมด <laughs> มันทำให้สามานหมดเลย ไอ้ของดีๆสามานได้หมด เนี่ยอย่างเงี้ยนะ ทีนี้พอเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ย เราก็ดูว่าตั้งโจทย์ว่า แล้วทำไมการปฏิรูปคราวนั้นเนี่ยถึงไม่สำเร็จ เขาทำอย่างไร เราก็พบว่าที่ทำไม่สำเร็จนั้นเนี่ย เพราะประการที่หนึ่ง ทำจากบนลงล่าง ทำจากบนลงล่าง บนสุดคืออะไร คือตัวรัฐธรรมนูญ คือกฎหมายสูงสุด คือกฎหมายประกอบต่างๆทั้งหลาย คิดว่าทำกฎหมายดี เขียนกฎหมายให้สวยให้ดีทุกอย่างเสร็จแล้วทุกอย่างจะเรียบร้อย ไม่จริงเลย คำตอบคือไม่จริงเลย ทำจากบนอย่างเดียว คิดว่าทางล่างจะดีหมด ไม่จริงเลย สอง ทำจากบนลงล่าง อันที่สอง ทำโดยชนชั้น ชั้นนำ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า elite กลุ่ม elite กลุ่มชน elite class คือกลุ่มชนชั้นนำ ชนชั้นนำคือใคร ชนชั้นนำก็คือนักการเมือง คือข้าราชการ คือ สื่อมวลชน นะ คือพวกนี้คือนักธุรกิจ พวกนี้ก็กลายเป็นกลุ่มชนชั้นนำที่มาเขียนรัฐธรรมนูญ ใช่ไหมฮะ ชาวบ้านเนี่ยมีส่วนร่วมก็เพียงเป็นไม้ประดับ เป็นไม้ประดับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะทำคราวนี้เนี่ย ต้องเปลี่ยนใหม่ คือต้องปฏิรูปการเมืองเนี่ย โดยประชาชน ไม่ใช่โดยอีลีทหรือชนชั้นนำ ต้องโดยประชาชน แล้วทำจากล่างขึ้นบน ไม่ใช่ทำจากบนลงล่าง คือการมีส่วนร่วมเป็นหลัก นะครับ พอได้ แนวทางแบบนี้ปั๊บ เราก็เลยเริ่ม จับประเด็นในเรื่องของการ ตอนนั้นเราเรียกว่าการเมืองวิถีใหม่ เราใช้คำว่าการเมืองวิถีใหม่ แล้วก็ ไม่รู้ว่าจะเรียกสั้นๆยังไง เรียกการเมืองวิถีใหม่ ก็คือไม่ใช่วิถีเดิมแล้วกันนะฮะ แล้วจะขบวนนี้จะเป็นขบวนขับเคลื่อนการปฏิรูปการเมือง จะทำโดยประชาชนจากล่างขึ้นบน ไม่ใช่จากบนลงล่างนะครับ ก็ มาเจอ เครือข่ายพี่น้องเนี่ยก็เริ่มเข้ามานะครับ พอเข้ามาเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ เริ่มรับเรื่องราวร้องเรียนร้องทุกข์ เริ่มเจอกับโอ โอมาจากทางราชบุรี มีประเด็นต่างๆทั้งหลาย อาจารย์สุกนันท์ก็มา โครงการวัดยิ้มมานำเสนอ เล่าให้ผมฟัง แบบที่อาจารย์เกียรติยศกำลังเสนอเรื่องเล่าเรื่องสภาพลเมืองนี่แหละ ฟังครั้งแรก ผมชื่อชื่อเนี่ยคือ เอฟ ไอ โอ Freud ใช่ไหม Investigation Organization ใช่ไหม คือองค์กรตรวจสอบ การทุจริต เอ๊ะแต่ทำไมทำเรื่องวัดยิ้มวะ งงเหมือนกันนะมันวัดยิ้มเกี่ยวยังไงนะฮะเอาเอาไม่เป็นไรอย่าเพิ่งถามเลย ช่วยไปก่อน ช่วยไปก่อน เพราะว่าก็คือไปช่วย เรื่องวัดพุทธบาทบัวบก พุทธบาทอะไรเนี่ยนะ ที่บัวบกเนาะแล้วก็อื่นๆก็ มันก็ดีก็ตรงที่ว่ามันอาจจะไม่ใช่ตรงเรื่องของทุจริตโดยตรงหรอก แต่ว่ามันเป็นเรื่องประชาชน หรือชุมชนเนี่ยวัดนี่ก็ถือเป็นสถาบันชุมชนไม่ได้รับความเป็นธรรม จากการปฏิบัติหน้าที่ของ ของข้าราชการเอาละมันก็เกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องทุจริตแต่เราแต่เราไม่ไปจับเขา จับทุจริตเขาแต่ว่ามันไปแก้ปัญหาที่เป็นผลพวงจากการ ทำ อะไรนะ ปฏิบัติโดยไม่ชอบเนี่ยนะฮะ ตรงนี้ก็บกพร่องหรืออะไรก็แล้วแต่ อันนี้ก็แก้ปัญหา เป็นวิธีการทางบวก ผมถือว่าเป็นวิธีการทางบวก บางกลุ่มเนี่ยตั้งกลุ่มนี้ขึ้นมาเนี่ยแล้วทำทางลบ ทางทางลบคือจับผิดเขาจับผิดเขา ไอ้แบบนี้ อันนี้คือวิ่งชนกำแพง ใช่ไหมที่น้องหญิงพูดนะ คือแบบนี้คือวิ่งชนกำแพง เอาหัวชนกำแพงเลย สุดท้ายหัวแตก เป็นแบบนั้น แต่ว่าเราทำทางบวกเนี่ย มัน ไม่เจ็บตัว แต่ว่าได้ได้บุญทำบุญแบบนี้นะ อันนี้ถือเป็นวิธีที่ดีนะครับ ทีนี้ก็กลับมาที่ <laughs> เป็นดับไปแล้ว <laughs> โมเกล็ดมันเยอะ เวลาคุยเกล็ดมันเยอะ คุยไปได้เรื่อยๆนะ เอาเข้าเนื้อสักที